ด่วน น่าจะข่าวดีไหม เมื่อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าว ให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดของล่าสุดครับ ได้เห็นความเคลื่อนไหวของผู้นำทีมงานอย่างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ในอิริยาบถมื้อนี้เพิ่นไปขึ้นศาลที่จังหวัด ยโสธรนะครับใน คดีพิพาทปมที่ดินนั่นแหละครับที่อำเภอเลิงนกทา ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับบอสบิ๊กได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มของ ตัวเองนะครับ บ่เว้าอีหยังครับ แต่ว่ามีสติกเกอร์ หัวเราะสติกเกอร์ ปิดปากสติกเกอร์ หัวเราะปิดท้ายอีก หลังจากบอสบิ๊กโพสต์บ่กี่นาทีเองครับ FC เข้าไปกดไลค์ FC เข้าไปแสดงความคิดเห็น ตั้งคำถาม กันต่างๆนานา ว่านี่จะเป็นข่าวดีหรือไม่ นะครับเมืองส่งแล้วบอสบิ๊กบ่เครียด นะครับ ไม่เครียด น่าจะมีอาการแบบสบายอกสบายใจ ในสิ่งที่มื้อนี้เพิ่นได้ขึ้นไปในฐานะนะครับ ที่เพิ่นเป็นจำเลย เนื่องจากคู่กรณีเพิ่นเป็นโจทก์ฟ้องแย้งนะครับ อย่างที่หลายเพจนำเสนอครับ รวมถึงผู้ที่เพิ่นฮู้ทางกฎหมาย นะครับ เพิ่นก็บอกชัดเจนครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับ ความยุติธรรม ศาลเพิ่นตัดสินจากพยานหลักฐานครับ บ่ได้ตัดสินจากความรู้สึก บ่ได้ตัดสิน จากสิ่งที่มันเกิดเป็นประเด็น ในโลกสังคมโซเชียล นะครับ หลายคนนะครับ อยากจะฟัง คำ จากปากบอสบิ๊กโดยตรง แต่ว่าเพิ่นคือสิเว้าหยังบ่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะเป็นการ ละเมิดอำนาจศาลนะครับในสิ่งที่เพิ่นได้มีการ ขึ้นไป นะครับ ศาลที่จังหวัดยโสธรมื้อนี้นะครับรอฟังข่าวครับ รอฟัง ทางศาลเพิ่นนะครับ จะนัดว่าตัดสินเมื่อใดนะครับ หลายคนบอกว่าอย่างเร็วเดือนธันวาอย่างช้าๆก็มกรากุมภาเป็นอย่างต่ำฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลย ส่วน ประเด็นมันจะออกมาในทิศทางใดนะครับ เฮาอย่าฟ้าวไปเว้าเฮาอย่าฟ้าวไป อิหยังมากมายเพราะเดี๋ยวมันจะถือเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการเป็นที่เรียบร้อยผิดถูกอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับส่วนไผสิเว้าจังใดนะครับจะไปตีความแบบไหนตามเพจต่างๆที่เขาเห็นนั่นนะครับก็ปล่อยให้เขาเว้าไปแต่ทางฝากฟังเพจ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่องต่างๆที่เขานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเข้าใจกันนะครับเขาหูกันดีว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงฉะนั้นสิ่งมือนี้นะครับสิ่งที่เกิดนะครับ บอสบิ๊กโพสเคลื่อนไหวแนวนี้ ผมเชื่อว่า FC สบายอกสบายใจครับ สติ๊กเกอร์หัวเราะสติ๊กเกอร์ปิดปากจูปากเนี่ย มันตีความหมายไปในทิศทางว่าบอสบิ๊กสบายสบายไม่ตึงเครียดไม่เครียดกับคดีนี้เหมือนที่เราเว้าเมื่อวานเลยครับในไลฟ์สดของเราที่บ้านดำ สบายสบายครับ และที่สำคัญไม่มีประนีประนอม ขายก็คือขาย ขายแล้วสิเก็บเงินไว้ให้ลูก เพราะอย่างที่เพิ่นบอกครับจังไดลูกก็บ่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ ลูกไปอยู่กรุงเทพลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติ แล้วเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดหยัง นะครับแถม มาดามต่างประเทศ เพิ่นก็โทรมาถาม 3-4 รอบแล้ว พร้อมที่จะจ่ายเงินพร้อมที่จะโอนเงิน ก็ให้มันจบไปครับสำหรับมื้อนี้นะครับรอแค่วันตัดสิน ยังบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นประกาศ นัดฟังคำพิพากษามื้อใดจังไดแต่ความเคลื่อนไหวมื้อนี้ ไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับจากการจับอาการการโพสต์เคลื่อนไหวของบอสบิ๊ก ได้โพสต์ล่าสุด ผมเชื่อมัน และผมก็คิดว่า FC คงสิสบายอกสบายใจไปตามๆกันผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ